ตอนนี้ก็เรียกว่า หลายๆคนหลายๆพรรคนะฮะ นะก็พยายามจะเสนอตัวเองขึ้นมาเป็นนายกนะ ทางพวกพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ก็เสนอนะ หญิงหน่อยขึ้นมานะฮะ วันนี้แอดมินจะมาชวน นะทุกคน ค้นหานายกคนต่อไปดีกว่า สมมุติว่าถ้าไม่ใช่ลุงตู่เนี่ยจะเอาใครดี นะครับ บอกว่าโอ้เชียร์จังเลยเชียร์จังเลยลุงตู่เนี่ยนะ จะไปเชียร์อะไรนักหนา อ่ะวันนี้เรามาเปิดเวทีเสวนากันครับ นะ ว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้มีใครที่สามารถ ไว้ใจ ให้บริหารประเทศแทนลุงตู่ได้ไหมลองเสนอชื่อมาครับ นะ เท่าที่ เรียกว่าน่าจะเป็นแคนดิเดตได้ในเลือกตั้งสมัยหน้า นะฮะ แน่นอนครับหญิงหน่อยฮะ นะ หญิงหน่อย จากเพื่อไทยส่งเข้าประกวด ซึ่งทุกคนก็รู้ดีแหละครับว่า ทักษิณคิดเพื่อไทยทำ พรรคเพื่อไทยอ่ะเขาจะเอาใครมาก็ได้ นะ คราวที่แล้วก็มีตัวอย่างไม่ใช่เหรอ เอาพี่เขยเอาน้องสาวมาเป็นนายกอย่างเงี้ย นะเอาใครก็ได้นะครับ เพราะว่าก็ต้องทำตาม นายใหญ่ ทักษิณสั่งอยู่ดี นะฮะ ฉะนั้น จำเป็นไหมครับต้องมี <laughs> เขาเรียกว่าอะไรต้องมีแคนดิเดตขึ้นมา จะไว้ใจไหม อย่างเงี้ยจะไว้ใจไหม ฮะ ถามหน่อยเถอะฮะ ไอ้ปูเงี้ยอย่างเงี้ย คอนกรีดนายกคอนกรีดอย่างเงี้ย thank you tea time อย่างเงี้ย จะเอาคนอย่างนี้เหรอเอาใครก็ได้เหรอ นะ พรรคเพื่อไทยเอาใครก็ได้ครับ เห็นในบอกสามกีบมันเสนอชื่อมาว่าเอาแพนกวินมาเป็นนายกก็ได้วะซัน <laughs> เอาใครก็ได้ ทางฝั่งพรรคเพื่อไทยเอาใครก็ได้สุดท้ายก็ทำตามนายใหญ่อยู่ดี พรรคอื่นล่ะมีไหม เพื่อไทยเสียหนู จะรอดไหมครับเสี่ยหนูจะรอดไหมคุณสมบัติเป็นไงไหนลองวิพากษ์วิจารณ์กันดูสิ ไหวไหม แต่ส่วนตัวแอดมินคิดว่าไม่ไหวครับ เสี่ยหนูยังมีพระเดชพระคุณไม่เท่าลุงตู่ฮะ รู้จักพระเดชพระคุณไหมครับ นะ ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าลูกล่อลูกชนนั่นแหละ นะฮะความเด็ดขาดความกล้าหาญ เขาเรียกว่าบารมียังไม่ถึง ใครกะ นอกจากพรรคเพื่อไทยแล้วยังมีเสรีไทย เอาไหมเสรีไทยไหม <laughs> เอาเสรีพิสุทธิ์ไหม นะฮะ แหม่กล้าไหมล่ะกล้าเอาเสรีพิสุทธิ์มาเป็นนายกไหมล่ะ <laughs> นะฮะส่วนพรรคก้าวไกลเอาใครพิธา นะไหวไหมคนนี้ไหวไหม นะ จะมาบริหารประเทศไหวไหม นะฮะ ดูทีมงานเขาสิ ไหวไหมแต่ละคน ใครจะมาสมมุติพิธาได้เป็นนายก ใครจะเป็นรัฐมนตรีช่วยใครจะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมใครจะมาเป็น ดูแลเกษตร ไหวไหมถามหน่อย <laughs> นะฮะ มีไหวสักคนไหมถามหน่อยถามจริงเหอะ แล้วบอกที่ไปเอาชวนมาเป็นอ่ะโถเอ้ย ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับสไตล์แกจะไม่ได้รับพิจารณาอะไรจะไม่รู้เรื่องอะไรนะเดี๋ยวต้องรับรายการก่อนนะ เป็นนายกมากี่สมัยแล้วล่ะนะครับ นะผลงานมีไหมลุงชวนเนี่ยมีไหม ถามหน่อย นะฮะ สมัยคราวที่แล้วยังพอว่าแต่สมัยเนี่ย ลุงชวนมารับมือไอ้ม็อบสามกีบอ่ะ คิดว่าจะไหวไหมล่ะอ้าว ถามหน่อย นะ นี่ฮะ วันนี้แอดมินก็มาชวนคิดวิเคราะห์ดูนะครับ ลองเสนอกันมาดูครับถ้าไม่ใช่ลุงตู่จะเอาใคร นะฮะถ้าไม่ใช่ลุงตู่จะเอาใคร
ไรปีเสียหนุนดวงมหาเศรษฐีใส่กันโควิดไม่ได้แต่เท่มาก
ไรอย่างแรง ไตปลาแห้งพัทลุงโทร 062 838 9959